Sleep Box โรงแรมที่อยู่ในสนามบินดอนเมืองอยู่ตรงไหน หน้าตาเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปชมกันนะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO planet นะครับ คลิปนี้เราก็จะขึ้นไปพักโรงแรม Sleep Box นะครับ เป็นโรงแรมเล็กๆที่อยู่ในสนามบินดอนเมือง อยู่ตรงไหน ตอนนี้ผมอยู่ที่อาคาร 2 นะครับ อาคารในประเทศ ตรงนี้ก็เป็นชั้น 3 นะครับ Departure ขาออก ก็อยู่ฝั่งที่จะเดินไปอาคาร 1 นะครับ ส่วนโรงแรม Sleep Box เนี่ยก็ต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็คืออยู่ที่ชั้น 4 เนี่ยนะครับ ชั้น 4 เนี่ยนอกจาก Sleep Box แล้วก็ยังมีร้านอาหารอีกหลายร้านเลยนะครับ ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับ ขึ้นไปก็เห็นมีฝรั่งนะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยก็มาใช้บริการเยอะพอสมควรนะ Sleep Box by Miracle ก็คือโรงแรมที่มีหลายโรงแรมเลยนะครับในกรุงเทพเนี่ยในเครือ Miracle จะเห็นว่าโลโก้เขาจะมี shower ฝักบัวนะครับ คือห้องอาบน้ำในตัวทุกห้องเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ แล้วก็จะมีคาเฟ่กินกาแฟอาหารอยู่ด้านข้างด้วยนะครับ ราคาเนี่ยเอาตรงๆสำหรับคนไทยก็ยังแพงอยู่นะครับ ชั่วโมงแรกเนี่ย 500 บาท ชั่วโมงต่อไป 300 บาท ก็น่าจะพอๆกับที่สุวรรณภูมิที่ชั้นล่างนะครับ มี 2 ที่ใช่ไหมโรงแรมเล็กๆ ก็คือที่เป็นแคปซูลก็อวกาศ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ Boxtel ถ้าวันหลังมีโอกาสไปพักอีกก็อาจจะถ่ายคลิปมาให้ชมกันนะครับ อาจจะต้องรอมีโปรโมชั่นนะครับ คนที่เข้าพักที่สนามบินเนี่ยมันอาจจะหลากหลายนะครับ มีทั้งกลางวันกลางคืน บางคนอาจจะรอเครื่องทรานสิตอะไรแบบนั้นนะครับ บางคนอาจจะพักผ่อนสัก 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง แต่ Sleep Box ที่ดอนเมืองเนี่ยเขา minimum ก็คือ 1 ชั่วโมงก็สามารถเปิดห้องได้นะครับ รู้สึกว่าทางสุวรรณภูมิเนี่ยอาจจะต้องจำนวนชั่วโมงอาจจะต้องมากกว่านั้น 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับ พอจ่ายเงินเสร็จเราก็จะไปดูห้องพักว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เขาจะประดับทางเข้าด้วย Dream Catcher ตะแกรง เอ้ย ตะข่ายดักฝันใช่ไหม ของอินเดียแดง แต่ว่าหลังๆก็เกาหลีก็นิยมมา มีซีรีส์ K-pop ที่พูดถึงเรื่องตะข่ายดักฝันอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ คือทางเข้ามาอะไรผมว่ามันก็ค่อนข้างจะสะดวกนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีกระเป๋านะครับ เขาเขียนว่าห้ามนำรถเข็นเข้ามาแต่จริงๆก็ถ้ามีกระเป๋าใหญ่ๆอะไรเนี่ยก็นำเข้ามาในห้องพักได้เลย ด้วยความที่ง่วงเหงาหาวนอนผมก็อาจจะลืมถามรายละเอียดไปหลายๆอย่างนะครับ ห้องพักก็ไม่แน่ใจว่ามีจำนวนกี่ห้องเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ ด้านขวามือเนี่ย ก็จะมีหน้าต่างด้านซ้ายมือไม่น่าจะมีนะครับแล้วก็ น่าจะมีแต่เตียง double คือเตียงใหญ่แบบนี้นะครับ ก่อนเดินเข้ามาผมก็ให้แม่บ้านเข้ามาเปิดแอร์ล่วงหน้านะครับห้องหนึ่งพักได้2ท่านนะครับมีทีวีมีน้ำฟรี2ขวดนะครับแล้วก็ Wi-Fi เนี่ยเหมือนในห้องจะใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้แต่ตรงล็อบบี้นะครับที่เป็นคาเฟ่ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับลองสอบถามดูอีกทีหนึ่งแต่ว่า จุดที่ตัดสินใจเลือกเปิดห้องพักก็คือเนี่ยนะครับมีห้องน้ำส่วนตัวห้องอาบน้ำ อย่างที่สุวรรณภูมินะครับแบบแคปซูลเนี่ยไม่มีแน่นอนส่วนอีกอันนึงเนี่ย Boxtel ถ้ามีเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบห้องรวมหรือในส่วนของสนามบินในบ้านเราก็จะไม่ค่อยมีห้องอาบน้ำให้นะครับบางประเทศเนี่ยเขาจะมี ห้องอาบน้ำให้นะในสนามบินก็เวลาไปไฟดึกๆอะไรเนี่ยก็รู้สึกดีอันนี้ขออภัยนะครับคือเห็นเท้าก็คือจะให้แสดงว่า เตียงเนี่ยก็มีความยาว พอสมควรนะครับประมาณ6ฟุต มีทีวีแล้วก็ประดับด้วย สีขาวดำนะครับพอถึงเวลาเขาจะโทรมาเรียกนะครับว่าหมดเวลา นั่นแหละครับ Sleep Box ผมไปพักแล้วก็นำบรรยากาศมาฝากกันแล้วก็ถัดจาก Sleep Box ทางท้ายอาคารนี้ก็จะมีธนาคารหลายธนาคารนะครับ มีทั้งตู้ ATM ตู้ฝากเงินและบางธนาคารก็เป็นสาขานะครับมีพนักงานอยู่ด้านในเผื่อบางคนต้องทำธุระและหาธนาคารไม่เจอนะครับอาคาร2ก็อยู่ชั้น4แล้วตรงท้ายก็จะมีเนี่ยนะครับเป็น co-working space ของMiracle เขามาเปิดนะครับมันจะปิดชั่วคราวนะครับจะมีทั้ง ที่ทำงานห้องอาหารด้วยนะครับแล้วก็แถมนิดนึงนะครับพอจากชั้น4เราเดินมาที่ชั้น2ข้างล่างเนี่ยนะครับ Magic Food อยู่ตรงไหนก็คือสุดอาคารแล้วก็เดินไปข้างๆเซเว่นเนี่ยนะครับ จะเป็นฟู้ดคอร์ทจริงๆชั้น3ก็มีข้าวแกงนะครับทางเดินตรงนี้ก็ที่จะไปเชื่อมกับ รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับคือทั้งโรงแรม Sleep Box แล้วก็ Magic Food Food Court เนี่ยก็ไม่ได้เป็นสถานที่ลับหายากอะไรนะครับบางช่องบางเพจก็อาจจะทำคอนเทนต์ ให้ดูสนุกๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสั้นๆประมาณนี้นะครับโรงแรม Sleep Box โรงแรมที่อยู่ในสนามบินดอนเมืองมีห้องน้ำในตัวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ